ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งโอลิมเปีย แสงแรกแห่งวันสาดส่องลงมา บนซากปรักหักพังอันงดงาม บอกเล่าเรื่องราวของอดีตอันรุ่งเรือง ที่ซึ่งกีฬาโอลิมปิกได้ถือกำเนิดขึ้น นักกีฬาจากทั่วแผ่นดินกรีกมาชุมนุมกันณที่แห่งนี้ ต่างสวมชุดตามประเพณี ร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ เปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นจากคบเพลิง คือสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นของการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ ในสนามประลอง นักกีฬาแต่ละคนต่างทุ่มเทกำลังกายและใจ การแข่งขันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นมวยปล้ำ ขว้างจักร หรือการแข่งขันม้าอันน่าตื่นเต้น ทุกหยดเหงื่อ ทุกแววตา คือเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น และผู้ที่จะได้รับชัยชนะ จะได้รับเกียรติยศอันสูงส่ง แต่แล้ววันแห่งความรุ่งโรจน์ก็ถึงคราวสิ้นสุด เมื่อกองทัพโรมันเข้ามายึดครองดินแดนแห่งนี้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายลง ความเศร้าโศกปกคลุมไปทั่ว เหลือเพียงซากปรักหักพัง เป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตอันรุ่งโรจน์ เวลาผ่านผ่านไปหลายศตวรรษ บารอนปิแยร์เดอกูแบแตง ได้ค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับโอลิมปิกโบราณ ความฝันที่จะฟื้นฟูมหกรรมกีฬาครั้งยิ่งใหญ่ได้เริ่มก่อตัวขึ้น เขาเดินทางไปทั่วเพื่อเผยแพร่ความคิดนี้ หวังให้คนทั่วโลกได้กลับมาร่วมเฉลิมฉลองน้ำใจนักกีฬาอีกครั้ง ในที่สุด ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก โอลิมปิกสมัยใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้น ณ กรุงเอเธนส์ ประเทศกรีซ นักกีฬาจากนานาประเทศเดินเคียงข้างกันอย่างสง่างาม ชูธงชาติของตนเอง แม้จะมีความแตกต่าง แต่พวกเขาก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือการแข่งขันอย่างยุติธรรม และมีน้ำใจนักกีฬา เปลวไฟโอลิมปิกที่โชติช่วงขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและสันติภาพของมวลมนุษยชาติ